รอยเท้าเทพตำนานแห่งโขดหินกลางพายุ นานมาแล้วในหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเลอันดามัน มีหญิงสาวนามว่าทาราผู้มีจิตใจงามและศรัทธาแรงกล้า ทาราเป็นที่รักใคร่ของทุกคนในหมู่บ้านด้วยความอ่อนโยนและมีน้ำใจ วันหนึ่งพายุโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงคลื่นยักษ์ซัดเข้าฝั่ง ทำลายบ้านเรือนและเรือประมงชาวบ้านต่างหวาดกลัวและสิ้นหวัง ทาราได้แต่ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพวกเขา เธอรวบรวมสติและนำชาวบ้านไปยังถ้ำที่อยู่บนเนินเขาสูงเพื่อหลบภัยจากพายุ ขณะที่พายุกำลังโหมกระหน่ำ ทาราสังเกตเห็นแสงประหลาดส่องลงมาจากฟากฟ้า แสงนั้นส่องไปยังโขดหินขนาดใหญ่ที่อยู่กลางทะเล แม้คลื่นจะสูงและรุนแรงเพียงใด โขดหินนั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ได้ราวกับมีพลังวิเศษคุ้มครอง เมื่อพายุสงบลงทาราและชาวบ้านกลับไปยังชายหาด และพบว่าบนโขดหินนั้นปรากฏรอยเท้าขนาดใหญ่คล้ายรอยเท้าของเทพเจ้า รอยเท้านั้นลึกและชัดเจนราวกับถูกสลักไว้ ทาราเชื่อมั่นว่ารอยเท้านั้นคือปาฏิหาริย์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้เพื่อปกป้องพวกเขา นับแต่นั้นมา โขดหินที่มีรอยเท้าเทพกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างกันมากราบไหว้และขอพร ทาราได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของหมู่บ้าน เธอสอนให้ทุกคนยึดมั่นในความดีงามความศรัทธา และความสามัคคีทุกครั้งที่เกิดพายุ ชาวบ้านจะรวมตัวกันสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเชื่อมั่นว่ารอยเท้าเทพจะปกป้องพวกเขาจากภัยอันตราย ตำนานรอยเท้าเทพแห่งโขดหินกลางพายุยังคงเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนระลึกถึงพลังแห่งศรัทธาและความหวัง